นี่คือเสียงจากหูฟังตัวนี้ครับ
ถึงฉันไม่ได้ต้องการจะไป
หูฟัง Poerma A9 Pro จากร้าน Monster ที่ผมสามารถพูดได้ว่าเป็น A9 Pro ที่แสดงผลภาษาไทยได้ดีที่สุดเท่าที่ผมมี ตัวนี้เป็นหูฟัง in-ear มีจอระบบสัมผัสนะครับ สัมผัสลื่นทำได้ทุกอย่างผ่านเคสชาร์จตัวนี้ เชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธ 5.4 นะครับ เปิดฝาปุ๊บเชื่อมต่อได้เลยทันที ปิดฝาตัดการเชื่อมต่ออัตโนมัติ ดึงหูฟังออกจากเคสมีกราฟิกขึ้นเท่ๆแบบนี้ ถึงจะเป็น in-ear แต่หูฟังใส่นานแล้วไม่เมื่อยหูนะครับลำพังแค่มีตัวหูฟังก็สามารถเล่นหรือหยุดเพลงได้ เลื่อนเพลงได้ หรือจะเพิ่มเสียงลดเสียงโดยการสไลด์ที่บริเวณก้าน โคตรเจ๋ง ระบบ ANC ถือว่าทำมาใช้ได้นะครับ
อันนี้เป็นเสียงที่ใช้หูฟัง A9 Pro ANC นะครับที่อัดผ่านหน้าพัดลมแบบนี้ครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ
พูดคุยสายธรรมดาธรรมดาผมว่าชัดเลยครับ ส่วนถ้าใช้ฟังเพลงเสียงจะประมาณนี้
หล่อทั้งปีแต่ไม่มีหรอกน้ำยา
ตามสไตล์ A9 Pro ครับ เบสจะมาหนักๆ มีความลูกใหญ่ๆหน่อย ส่วนกลางกับสูงอาจจะใช้เวลา burn สักหน่อยน่าจะเข้าที่ แต่ยังไงก็ขึ้นกับไฟล์ที่ฟังด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากลองปรับเสียงลองใช้ preset ที่ปรับผ่านเคสชาร์จตัวนี้ สามารถเปลี่ยนโหมดเป็น ANC หรือ Transparency Mode ได้ผ่านเคสชาร์จ ตามหาหูฟังได้ หยุดหรือเล่นเพลง เลื่อนเพลงถัดไปหรือก่อนหน้า เพิ่มเสียงหรือลดเสียงก็ได้ กดหัวใจหรือเลื่อนคลิปใน TikTok ได้ เป็นชัตเตอร์กดถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอได้ เป็นปีทองของหูฟังที่เคสชาร์จสามารถสัมผัสได้และภาษาไทยทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ผมลองใช้แล้วตัวนี้ใช้ได้ต่อเนื่องสัก 3-4 ชั่วโมง รวมเคสชาร์จก็ประมาณสัก 36 ชั่วโมง แบตหมดก็ชาร์จได้นะครับ เขามีสาย C2C แถมมาให้ แนะนำอย่าใช้หัวชาร์จแรงๆนะครับ ต้องการสัก 5 วัตต์พอจะได้ใช้งานหูฟังได้ยาวๆ ก็เอาเป็นว่าใครที่มองหาหูฟังที่เคสชาร์จสัมผัสได้และภาษาไทยอ่านรู้เรื่องที่สุดลองจัดตัวนี้ครับ Poerma A9 Pro จากร้าน Monster ซื้อวันนี้แถมฟรีถุงใส่สวยๆป้องกันรอยขีดข่วนพิกัดที่ตะกร้าเลยครับ